ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาฉบับเต็มของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 5 มกราคม 2567 ค่ะลาวพัฒนาฉบับเต็มคืนนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 5 ฟันที่ 5 นะคะ แล้วก็เป็นชุด 2 ตัวค่ะ 50 52 56 ฟันเม็ดเดียวคืนนี้ 59 นะคะ ชุด 3 ตัว 1 หาง 759 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้สูตรคำนวณของอาจารย์ให้เด่นที่ 5 ฟันที่ 5 ค่ะ เม็ดเดียวคืนนี้ 59 นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ